สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมน็อตเพชรยนต์นะครับกับช่องผมนะครับ เดี๋ยวติดตามฝากคุณลูกค้าติดตามผมด้วยนะครับในช่อง YouTube เนาะตัวนี้นะครับเป็นตัว โตโยต้าวีออส นะครับตัว 1.5e ปี 2012 นะครับตัวนี้ไมล์น้อยนะครับ 144,000 โลนะครับตอนนี้เปิดราคาที่ 259,000 บาทนะครับผ่อนสบายๆเพียงเริ่มต้นที่ 4,000 ต้นๆเองนะครับกับตัวนี้เลยสีเทาดำนะครับเครื่องยนต์เบนซินเนาะก็โทรหาผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับกับน็อตเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้คุณลูกค้าดูตัวรถใกล้ๆเลย ตัวรถของเรานะครับเป็นตัวสีเทาดำนะครับเดี๋ยวผมซูมไปดูใกล้ๆเลยเป็นไงครับตัวรถนะครับเงาเงาวับๆเลยไม่มีร่องรอยถลอกรอยเฉี่ยวชนนะครับตัวโลโก้ของเราก็เป็นตัวโลโก้ใหม่ๆเลยนะครับนี่เส้นโครเมียม2เส้นนะครับตัวนี้นะครับชัดๆเลยทะเบียนนะครับเลขสวยๆนะครับ8417นะครับนี่ดูนะครับเดี๋ยวมาดูตัวหลอดไฟกันหน่อย เป็นหลอดไฟ multi-reflector นะครับหลอดใสๆเลยไม่มีเหลืองไม่มีแตกไม่มีด่างนะครับตัวนี้เนาะตัดกระดัวด้านล่างครับไฟตัดหมอกนะครับไปกับตัวรถเลย ตัวล้อแม็กนะครับแม็กอัลลอยนะครับตัวนี้เป็นแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆเลยนะครับ ตัวแม็กของเราไม่มีร่องรอยถลอกนะครับไม่มีร่องรอยการถูกขูดถูกเฉี่ยวมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ขอบ 15 นะครับ ไปกับยางนะครับ ตัวยางนะครับยางมิชลินนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางมิชลินนะครับ ตัวนี้ผมซูมคุณลูกค้าดูใกล้ๆเลยตัวยางคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ตัวยางนะครับ หัวไม่โล้นนะครับนี่ผมให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆเลยเป็นไงครับ หัวยางไม่โล้นนะครับ ตัวนี้ยางปี 21 นะครับ ยางปี 21 นี่ผมให้คุณลูกค้าดูเลยตัวยางปี 21 นะครับ มาดูตัวรถกันหน่อย ตัวรถของเรานะครับ ตัวนี้เนาะนี่เป็นไงครับ สีรถนะ สีเทาดำนะครับ สีเทาดำสวยๆเลย ตัวกระจกของเราก็เป็นสีเทาดำนะครับ นี่ อันนี้กระจกนะครับ กระจกติดฟิล์มรอบคันนะครับ มีระบบ safety lock ด้วยนะครับ ติดอยู่ที่กระจกนะครับ เห็นชัดเจนนะ ตัวด้ามเปิดนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ นี่สังเกตนะครับ นี่ แล้วก็มีตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ นี่เป็นไงครับ ตัวนี้นะครับ 259,000 บาท ซื้อสดได้ซื้อสดเลยนะครับ ไมล์น้อยไมล์140,000นะครับ ไมล์140,000เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวบนแถมกับคิ้วนะครับ มีคิ้วไปติดกับตัวรถไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ คิ้วรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ เป็นไงครับ คิ้วใสๆสวยๆเลย เป็นไงกระจกก็ไม่มีร่องรอยถูกขูดถูกเฉี่ยวถูกชนนะครับมาดูล้อด้านล่างกันหน่อย ล้อด้านหลังนะครับ ล้อด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ ตัวล้อดิสเบรกตัวนี้นะผมซูมคุณลูกค้าดูใกล้ๆเลย เป็นไงครับ ล้อดิสเบรกเหมือนกันขอบ 15 นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบ 15 ยางมิชลินเหมือนกันนะครับ ตัวยางโหยางยังใหม่มากเลยนะครับ ตัวยางนี่ยางปี 21 เองนะครับ ถือว่าค่อนข้างออกมาดีมากเลย ผมแนะนำว่าคุณลูกค้าที่ต้องการรถมือ2เกรด A นี้ ล้อก็สวยดิสเบรกก็ปลอดภัยนะครับ ยางยังสภาพดีแล้วแถมไมล์น้อยอีก ราคาก็ถูกนะครับ 259,000 บาทนะครับ ตัวนี้ผ่อนสบายๆเพียง 4,000 ต้นๆเอง ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ คันนี้เลย ผ่อนสบาย 4,000 นี้รายได้ของคุณลูกค้านะครับ พูดง่ายๆก็คือ 13,000 ขึ้นไปหรือ 15,000 ก็ได้นะครับ ก็ได้รถคันนี้แล้ว ไม่ต้องเป็นภาระถึงเป็นหนี้ถึงเกือบล้านเลยครับ ผมเชียร์เลยคันนี้เลยเนาะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการรถมือสองไมล์น้อยนะ ผมเชียร์ที่นี่เลยครับเพชรยนต์อ่ะ อันนี้ผมให้ดูท้ายนะครับ ท้ายเป็นไงครับอ่ะดูไฟท้ายนะครับ หลอดใสๆเลยนะครับ ไม่เหลืองนะครับ ไม่แตกนะครับ ไฟติดทุกหลอด ดูนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ ผมไปโชว์คุณลูกค้าดูตัวโลโก้นะครับ โลโก้ติดๆนะครับ ตัวโลโก้นี้ไม่มีหลุดไม่มีหายนะครับ ตัวโลโก้ยังใสๆเงาๆอยู่เลย นี่นะครับ นี่ผมไปดูนะครับ ตัวโลโก้ติดครบทุกตัวไม่หายไปไหน ทะเบียนนะครับ 8417 นะคุณลูกค้า เลขค่อนข้างสวยนะครับ เลขค่อนข้างสวย แล้วก็ตัวท้ายก็ค่อนข้างสวยนะครับอันนี้ผมให้คุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะเดินดู รอบๆนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ จุดนี้จุดที่ 1 แล้วก็ จุดฝั่งนี้อีกจุดที่ 2 นะครับ นี่ เป็นไงครับอ่ะอันนี้ก็คือไฟท้ายอีกหลอดหนึ่งนะครับ นี่สวยๆเลย คุณลูกค้าสามารถ ไปเปลี่ยนกรอบทะเบียนได้นะครับ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนกรอบทะเบียนได้ของเราขึ้นเป็นกรอบทะเบียนเพชรยนต์นะครับ นี่เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยนะ ไฟท้ายเห็นชัดเจนดีนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าถูกมากผ่อนสบายแค่ 4,000 นี้ผมว่าถูกว่า ลูกค้าที่แบบซื้อสดได้ซื้อเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็กระจกหลังครับ มีไฟหลังให้นะครับ มีไฟหลังให้คุณลูกค้าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอมาโอเคเนาะมีฟิล์มรอบคันรถไม่มีร่องรอยถูกขูดถูกเฉี่ยวถูกชน ดิสเบรกหน้าหลัง ยางมิชลิน ไม่มีร่องรอยการถูกขูดถูกเฉี่ยวถูกชนนี่แสดงว่ารถนี้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วไมล์ก็น้อยด้วยถือว่าถูกมากๆเลยคุณลูกค้า ผมแนะนำนะเชียร์คันนี้เลยคุณลูกค้าถ้าหากว่าท่านใดที่ต้องการรถมือ2เกรด A นะ ผมแนะนำคันนี้เลยดีกว่า ผมให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆตัวรถนะครับเป็นไงครับเงาเงาวับวับสวยๆเลย นี่ ดูนะครับที่เปิดเป็นสีเทาดำนะเป็นสีตัวเดียวกับคันรถเลย ก็มีคิ้วแถมไปกับตัวรถด้วยอีกต่างหาก นี่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยถือว่าสวยสวยนะครับ อันนี้ภายในนะครับ เบาะครับเป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังนะครับคุณลูกค้านี่เป็นเบาะหนังนะครับ ออกมาทำได้ดีกว้างขวางนะครับ กว้างขวางมากๆเลยคุณลูกค้านี่นะครับ ผมให้ลูกค้าเห็นใกล้ๆเลย มาดูข้างนอกกันหน่อย ดูข้างนอกต่อครับ อันนี้ผมให้ดูภายนอกก่อนนะ ภายนอกเป็นไงครับ สวยไหมครับ นี่ ถือว่าออกมาได้สวยนะ ที่เปิดเป็นสีเดียวกับรถนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน เดี๋ยวผมเปิดไปให้คุณลูกค้าชมภายในกันเนาะ มาไล่ดูตัวนี้เนาะครับนี่ที่พักแขนนะครับ ที่พักแขนนะครับคุณลูกค้าเริ่มจากตัวนี้เนาะ พักแขนคนขับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดปิดกระจกนะครับ แล้วก็มีล็อกหน้าต่างนะครับ มีล็อกประตูนะจากคนขับเลย มีที่ใส่แก้วให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าที่เปิดประตูนะครับ มีลำโพงด้วยนะครับ มีลำโพงอยู่ตรงนี้ เป็นลำโพง4ตัวนะครับ รอบคันเลยถือออกมาว่าเสียง เสียงดนตรีนี่ดัง ดังทั้งคันนะครับอ่ะมาดูภายในเนาะ อันนี้นะครับเบาะสามารถถอยหลังได้นะครับเบาะสามารถถอยหลังได้นะครับมาดูกว้างๆเลยนี่ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับได้นะครับขึ้นลงนะครับปรับขึ้นลงได้ปรับถอยหลังได้นะครับกระจกมีตัวเตือนตัวนี้กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับซ้ายขวาหน้าหลังได้กระจกไฟฟ้านะครับด้านซ้ายด้านขวาเนาะอ้าวแอร์นะครับมีแอร์1 2 3 4นะครับ มีแอร์4จุดเย็นทั้งคันแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัว คันนี้ก็วิทยุนะครับวิทยุรองรับ AM FM นะครับแผ่น CD ด้วยนะครับเปิดปิดได้แล้วก็ไมค์แล้วก็ตัวแอร์นี่นะครับแอร์นะครับปรับได้4ระดับเนาะนี่ ลงขาก็ได้นะครับหรือลงตัวก็ได้นะครับความแรงแอร์พัดลมแอร์นะครับได้นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ออโต้นะเกียร์ขั้นบันได มี1 2 3 4 5 6 7 7นะครับเป็นเกียร์7นะครับนี่นะครับแล้วก็ มีเบรกมือนะครับที่ใส่ภาชนะให้ด้วยนะครับตัวนี้เนาะ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็มีที่เสียบนะครับ AUX ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับที่เสียบ AUX ให้ด้วยก็ออกมาได้ดีมากๆเลยถือว่าทำมาได้ดีนะครับที่เก็บของก็มีตรงนี้นะครับ ผู้นั่งโดยสารเนาะด้านข้างคนขับนะครับที่พับกระจกที่กันแดดที่กันแดดก็มีภายในมีกระจกนะครับตัวนี้มีกระจกแถมมาให้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็มีให้ไฟติดทุกตัวนะครับไฟติดทุกตัวเลยหลอดยังขาวๆใสๆไม่เหลืองนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็นี้ที่ข้างนั่งผู้โดยสารก็มีนะครับ มีที่ยึดนะครับที่ยึดแขนให้4มุม4จุดเลยแล้วก็มีไฟตรงกลางให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทนะครับสตาร์ทก็ได้เช็คง่ายๆเลยครับเกียร์อยู่เกียร์ P เบรกมือไหมเราเหยียบคันเบรกไว้หน่อยก็ได้นะครับก็ safety นะครับเราเสียบกุญแจนะครับนี่ผมเสียบกุญแจเนาะ เสียบกุญแจนะครับปึ๊บ
ขณะที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค
สัญญาณชัดเจนครับ
1ยึดยาบ้ากว่า 10 ล้านเม็ดคาบ้านพักหรูย่านคลองสอง
ยังไงครับ
จับผู้กระทำความผิดได้ 1คนหลบหนีไปได้
ความแรงแอร์ใช้ได้ครับวิทยุชัดติดชัดเจน
1คนเร่งติดตามและขยายผล
วิทยุติดชัดเจน
พุ่งไม่หยุดทองคำปรับราคาขึ้นอีก 100 บาท
นะครับ ดีมากเลยนี่เปิดปิดเนาะผมปิดก่อนละกัน สัญญาณเตือนนะครับติดครบทุกตัวนะครับเกียร์อยู่เกียร์ P นะครับ ส่งสัญญาณน้ำมันนะครับระบบเกียร์แล้วก็คาดเข็มขัดนะครับตัวนี้ก็แสดงชัดเจนน้ำมันนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ นี่ ไงครับนี่เดี๋ยวผมเปิดแอร์ดูนะครับ นี่แอร์ 2นะครับแอร์เบอร์2เนาะ ผมเปิดแอร์อยู่ระดับเบอร์2นะครับ เป็นไงแอร์เบอร์1ครับเป็นไงครับ เครื่องติดชัดเจนนะครับ เครื่องค่อนข้างเงียบนะ ส่วนตัวผมว่าแอร์ค่อนข้างเครื่องนี้ค่อนข้างเงียบมากไม่ดังมากไม่ดังมากถือว่าใช้ดีเลยถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมไป ดูเดี๋ยวผมพาเปิดดูเครื่องข้างหน้าดีกว่า ไปดูเครื่องข้างหน้ากันครับ ว่าเป็นยังไงถ้าหากว่าสตาร์ทเครื่องดังไหม เนาะเราก็ไปเปิด กระโปรงหน้านะครับ โอ้ค่อนข้างเบานะครับ สะอาด โอเค นี่ครับผมคุณลูกค้าดูแล้ว ดูกว้างๆเลย ดูกว้างๆเลยนะครับนี่ครับเข้ามาใกล้แล้ว เป็นไงครับตัวเครื่องครับสะอาดใหม่ดูใหม่นะครับไม่มีคราบน้ำมันนะครับไม่มีคราบน้ำมันเปิดที่เครื่องนะครับสังเกตง่ายๆเลยถ้ารถนะครับมีคราบน้ำมันแสดงว่ารถต้องเคยถูกถอดนะครับแต่นี่คือไม่มีคราบน้ำมันเลยแสดงว่ารถของเราไม่เคยถูกถอดนะครับดูง่ายๆเลยมีคราบสนิมไหมถ้าไม่มีคราบสนิมแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกจมนะครับเนื่องจากเพชรยนต์เราคัดรถนะครับก่อนที่จะ นำเข้าสู่ ร้านของเราก็คือเราต้องห้ามรถจมน้ำรถห้ามถูกถอดเครื่องนะครับมาก่อนนะครับเราสังเกตง่ายๆเลยครับเราตรวจรถก่อนรับนะครับดังนั้นลูกค้าที่รับรถจากเราแล้วไม่ต้องกลัวนะครับรถเราเช็คอย่างดีนะครับเพราะเราเป็นรถคุณภาพเกรด 4-5 ดาวครับผมจะมาไล่ดูวิธีการดูรถนะครับรถถูกชนหน้านะครับนี่ครับตัวนี้ครับ นี่ดูตัว โครงรถนะครับโครงรถมีร่องรอยถูกชนไหมก็ดูตัวกลมดูนี้ก็ได้ครับถ้าหากว่าเสียรูปหรือสีนะครับก้นไม่ สม่ำเสมอแสดงว่ารถเนี่ย ต้องถูกชนมาแน่นอนแต่นี่คือสภาพเดิมๆจากตัวสีเนี่ยเป็นสภาพเดิมกับตัวรถแสดงว่ารถไม่เคยถูกชนแน่นอนนะครับนี่ผมไม่ดูใกล้ๆเลยดูฝากระโปรงหน้าครับเป็นไงครับผมไล่คุณลูกค้าดูเป็นไงครับ นี่ครับยังกลมอย่างนี้เหมือนเดิมแสดงว่ารถนี้ไม่เคยถูกชนแน่นอนเรามี มอกด้วยนะครับคุณลูกค้าสามารถเช็คได้ครับมีฉนวนกันความร้อนกับตัวรถนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะเป็นไงครับรถ ค่อนข้างเงียบนะ สังเกตว่ารถค่อนข้างเงียบเลยไม่เสียงดังไม่ดังแสดงว่ารถไม่มีปัญหาครับเราเปลี่ยนแบตเตอรี่คุณลูกค้าด้วยนะครับเรารับประกันเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เราเช็คทุกระบบก่อนส่งมือคุณลูกค้าถือว่าไม่น้อยนะครับตัวนี้ 144,000 โลนะครับถูกมากราคา 250,000 นะครับซื้อสดได้ซื้อเลยนะครับคันนี้ผมเชียร์เลยเนาะ ผมเชียร์คันนี้เลยนะครับคุณลูกค้า ก็ท่านไหนที่อยากได้รถมือสองก็ติดต่อหาน็อตผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเอา ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าอย่างนี้ นี่ผมให้คุณลูกค้าดูก่อน อันนี้ตัวล้อนะครับ ล้อของเรานะนี่โลโก้ก็สวยชัดเจนนะครับตัวนี้เนาะ นี่ขอบ15นะครับดิสเบรกนะ ตัวนี้ยางมิชลินเนี่ยนี่คืออะไร ดิสเบรกหน้าหลังครบชุดเลยนะครับยางมิชลินปี 2021 ไม่มีร่องรอยถูกขูดถูกเฉี่ยวถูกชนทำออกมาได้ดีถมมาได้ดีมากเลยสวยมากเลยนะครับตัวนี้เนาะ นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน ก็ตัวนี้เลยนะครับคุณลูกค้า โตโยต้าวีออส 1.5e นะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากเลย 259,000 บาทนะครับผ่อนสบายเริ่มต้นที่ 4,000 ต้นๆเองกับสีเทาดำนะครับ ผมเชียร์คุณลูกค้าเลยนะครับ กับไมล์149,000 บาทเนาะท่านใดที่ลูกค้าต้องการอยากรถมือ2เกรด A ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ติดต่อหาผมน็อตเพชรยนต์นะครับ อย่าลืมคุณลูกค้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ติดตามผมนะครับ ในช่องผมนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือมาเจอผมได้ที่น็อตเพชรยนต์เลยนะครับครับ สวัสดีครับ